จะเป็นอย่างไรถ้าสงครามโลกครั้งที่ 3 ปะทุขึ้น แล้วทุกฝ่ายก็เริ่มใช้อาวุธนิวเคลียร์เต็มอัตรา เราไม่อาจจินตนาการได้ว่าใครเป็นฝ่ายชนะ และมันอาจไม่สำคัญด้วย เพราะไม่ว่าใครจะเป็นผู้จบสงครามครั้งนั้น สุดท้ายแล้ว มันจะเป็นจุดจบของมนุษยชาติอย่างแน่นอน เมืองใหญ่ต่างๆ จะถูกเพลิงเผาจนพินาศ มนุษย์นับล้านจะระเหิดหายไปในดอกเห็ดขนาดมหึมา สัตว์ป่าน้อยใหญ่จะสูญพันธุ์ ลูกหลานที่เหลือรอดก็เกิดมาพิการ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน และสิ่งแวดล้อมทุกหนแห่งจะถูกปนเปื้อนด้วยรังสี และหลังจากนั้นสภาพความเป็นอยู่จะเป็นอย่างไร มนุษย์จะเอาชีวิตรอดกันอย่างไร ภาพจินตนาการผู้เหลือรอดดิ้นรนที่จะมีชีวิตหลังหายนะนิวเคลียร์ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคนว่า ไม่ว่าอย่างไร การใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในการรบต้องไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น โลกใบนี้ก็จะล่มสลายด้วยน้ำมือของมนุษย์ นวนิยายไซไฟเรื่อง Metro 2033 ที่แต่งขึ้นโดยนักเขียนชาวรัสเซีย ดิมิทรี กลูคอฟสกี้ ที่ต่อมาจะได้รับดัดแปลงเป็นวิดีโอเกมชื่อเดียวกัน ได้เล่าถึงการเอาตัวรอดของผู้คนในรัสเซีย หลังสงครามนิวเคลียร์ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พื้นโลกมีรังสีตกค้างอยู่จนอาศัยไม่ได้ และมีสัตว์กลายพันธุ์เพ่นพ่านมากมายทั้งกลางวันและกลางคืน พวกเขาจึงต้องหนีไปอาศัยอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน ในทีแรก มันมีหน้าที่เหมือนหลุมหลบภัย แต่นานวันเข้า มันก็กลายเป็นบ้าน เป็นชุมชน และกลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจนในที่สุด เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มขึ้นในมอสโกปี 2033 หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 3 อุบัติขึ้น 20 ปี เราจะได้ติดตามการผจญภัยของอาร์เทียม ชายหนุ่มวัย 24 ปี ที่อาศัยอยู่ในสถานี Exhibition สถานีรถไฟใต้ดินสถานีหนึ่งในมอสโก เขาคอยปกป้องสถานีจากสัตว์ร้ายกลายพันธุ์บนพื้นดิน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาได้พบกับ The Dark Ones หรือ Homo Novus มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ปรับตัวเข้ากับกัมมันตรังสีได้แล้วเป็นครั้งแรก ซึ่งพวกเขามองว่านี่คือมหันตภัยใหม่ของมนุษยชาติ อาร์เทียมจึงได้รับภารกิจให้แจ้งข่าวการปรากฏตัวของ The Dark Ones ให้ผู้คนในสถานีโพลิสทราบ เพื่อขอกำลังเสริมในการหยุดยั้งสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นี้ ก่อนมันจะรุกรานไปยังสถานีต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเหล่า The Dark Ones เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความนึกคิดแบบมนุษย์ และต้องการหาทางอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในระหว่างทางผ่านไปยังสถานีต่างๆ อาร์เทมต้องพบเจอกับผู้คนหลายฝักหลายฝ่ายที่มีความเชื่อเหมือนกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง บางกลุ่มก็เป็นพันธมิตรกัน บางกลุ่มก็รบพุ่งกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักสันติที่ชื่อ Ranger of the Order กลุ่มนีโอสตาลินิสต์ที่เชื่อในอุดมการณ์ของโจเซฟ สตาลิน หรือกลุ่มคอมมิวนิสต์ใหม่ในยุคหลังโลกาวินาศที่ชื่อ Red Line กลุ่มนีโอนาซีที่ชื่อ The Fourth Reich หรืออาณาจักรไรช์ที่ 4 เป็นกลุ่มฟาสซิซึมที่เหลือรอดจากโลกล่มสลายที่ทำสงครามกับ Red Line รวมถึงกลุ่มโจรและกลุ่มคนที่รวมตัวกันโดยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ผู้คนในแต่ละสถานีอาจมีอุดมการณ์หรือแนวคิดที่ต่างกัน แต่พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือต้องพยายามเอาชีวิตรอดอย่างยากลำบาก ผลพวงของสงครามนิวเคลียร์ทำลายอารยธรรมมนุษย์จนหมดสิ้น และเกม Metro 2033 ก็นำตัวอักษรมาสร้างเป็นภาพ เป็นเสียง เป็นพื้นที่ เป็นระบบที่ตลอดระยะเวลาทำภารกิจ เราจะได้จับจ้อง ได้พูดคุย ได้ดิ้นรน แบบเดียวกันกับผู้คนเหล่านั้น ตั้งแต่เริ่มเกม เราจะพบว่าตัวเองกำลังปีนบันไดเหล็กผุๆพังๆ ในท่อแคบๆ มืดสลัว เสียงเอียดอาร์ตของมันชวนให้หวาดกลัว ว่ามันจะพังระหว่างปีนไหม หยากไย่รอบข้างบ่งบอกว่ามันไม่ได้รับการดูแลมานาน และที่ขั้นบนสุดของบันได มันก็พังลงมาจนได้ โชคดีที่เพื่อนของเราช่วยไว้ทัน ภารกิจแรก เราจะต้องขึ้นไปบนผิวโลก สิ่งสำคัญที่สุดในการขึ้นมาบนผิวโลก คือหน้ากากกันแก๊ส แม้ว่าสงครามจะผ่านมาแล้ว 20 ปี แต่ฝุ่นรังสีนิวเคลียร์ยังคงหลงเหลืออยู่ ฝุ่นรังสีนิวเคลียร์ หรือ nuclear fallout คือฝุ่นที่ปนเปื้อนไปด้วยรังสีที่ฟุ้งกระจายหลังการระเบิด ประกอบด้วยเศษระเบิด ผลลัพธ์จากปฏิกิริยาฟิชชัน รวมถึงฝุ่นดินปนเปื้อนรังสีที่ฟุ้งกระจายหลังการระเบิดครั้งใหญ่ มันสามารถลอยสูงขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศ และตกลงมาเป็นฝุ่นอันตรายได้ในภายหลัง การตกลงมาแบ่งออกเป็น2ประเภท คือตกลงมาอย่างรวดเร็ว ที่ใช้เวลาในช่วง 24 ชั่วโมงแรกหลังการระเบิด หรือตกลงมาอย่างล่าช้าที่ใช้เวลาเป็นวัน เป็นเดือน หรือกระทั่งเป็นปี ทำให้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิด เป็นพื้นที่ห้ามเข้า เพราะมีอันตรายจากรังสีอยู่มาก แม้จะผ่านไปแล้วหลายปีก็ตาม หน้ากากกันแก๊สจึงสำคัญต่อตัวละครในเกมมาก เราจำเป็นต้องใส่มันทุกครั้งที่ขึ้นไปยังผิวโลก และเราจะถูกบีบด้วยเวลาที่จำกัดเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่แผ่นกรองฝุ่นจะหมดสภาพการใช้งาน และต้องเปลี่ยนไส้กรองทุกครั้งก่อนจะหมดเวลา หลายต่อหลายครั้ง เกมจะย้ำเตือนเราเสมอว่า เรากำลังสวมหน้ากากอยู่ จากทั้งรอยเลือดและคราบดินที่กระเด็นมาติดหน้ากากบดบังทัศนวิสัย จนเราต้องคอยเช็ดหน้ากากตลอด และหากหน้ากากแตก นั่นหมายถึงความตายได้เลยทีเดียว โลกภายนอกที่เราเห็นไม่หลงเหลืออารยธรรมมนุษย์อีกแล้ว มีแต่ซากอาคารที่ถูกทิ้งร้าง ฝุ่นเถ้าสีขาวโพลน ต้นไม้ล้มตาย สิ่งที่รอดชีวิตมีแต่ฝูงสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ กองทัพหนูที่กลายพันธุ์จนตัวใหญ่เท่าเสือและกระหายเลือด ฝูงค้างคาวที่กลายเป็นกากอยคอยล่าเหยื่อ นั่นทำให้มนุษย์ต้องพกปืนตลอดเวลาเพื่อป้องกันตัวเอง แต่บางครั้งการหลีกหนีก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่า เมื่อกลับมาใต้ดิน เราจะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้รอดชีวิตอย่างชัดเจน ไม่มีใครมีบ้าน ที่อยู่ของทุกคนจะถูกแบ่งให้มีเพียงห้องนอนเล็กๆสำหรับวางเตียงหรือโซฟาและโต๊ะเท่านั้น ห้องแต่ละห้องจะถูกกันด้วยไม้ผุๆ มีผ้าแขวนตากไว้บนเส้นลวด ตะเกียงถูกแขวนไว้ตามจุดต่างๆ เพราะแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บจากการต่อสู้กับสัตว์กลายพันธุ์ ผ้าขาดๆถูกขึงไว้แทนม่านกั้นคนไข้ ที่หน้าโรงพยาบาล ญาติผู้ป่วยมายืนออกันอย่างแออัดเพื่อรอเข้าพบผู้ป่วย สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นลอยอยู่ในอากาศ หมอบอกกับหัวหน้าทหารว่าสถานีจะถึงคราวล่มสลายแน่หากการโจมตียังไม่หยุด ในโรงพยาบาลเราจะเห็นแม้กระทั่งคนตายนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง คราบเลือดบนพื้นที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นมานานเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ถูกเช็ดออก ผู้คนบางกลุ่มยังพยายามหาความสุขเล็กๆในโลกอันสิ้นหวังแห่งนี้ บางคนประดับห้องด้วยรูปเก่าๆ ผ้าขาดๆ บางคนมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณไว้เปิดเพลงฟังกับเพื่อน บางคนมีกีตาร์ บางคนมีบาลาไลกา เครื่องดนตรีรัสเซีย บางคนมีลูก และมีของเล่นให้ลูก พวกเขายังคงมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับขึ้นไปใช้ชีวิตบนผิวโลก แม้ว่าส่วนหนึ่งจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว และวันหนึ่ง แม้แต่อารยธรรมใต้ดินก็จะล่มสลายตามไป ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเอง แม่ครัวยังคงทำอาหาร แม่บ้านยังคงขัดพื้น พ่อค้าแม่ค้ายังคงขายของ หลังจากโลกล่มสลาย ระบบเศรษฐกิจก็ล่มสลายลงไปด้วย เงินรูเบิลไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว เพราะผู้คนไม่ใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยนสินค้า พวกเขาใช้กระสุน สิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตมากกว่าเงิน เป็นเครื่องแลกเปลี่ยน ที่นี่ไม่มีพลังงานไฟฟ้า มีแต่พลังงานกล แสงที่ได้ก็มาจากตะเกียงน้ำมัน แต่จะอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน แม้จะอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน แต่รถไฟใต้ดินก็ใช้การไม่ได้แล้ว ต้องใช้รถรางคันโยกในการเดินทางระหว่างสถานี แม้แต่การชาร์จแบตเตอรี่พกพา ก็ต้องใช้ที่ชาร์จแบบมือบีบ ในอุโมงค์ใต้ดินนั้นทั้งมืด ทรุดโทรม และน่ากลัว มันเป็นที่อยู่ของตัวตุ่นกลายพันธุ์ที่มาโจมตีสถานีบ่อยๆ บางจุดก็เป็นแหล่งกบดานของโจร ที่ดักสังหารกองคาราวานที่สัญจรไปมาระหว่างสถานีอย่างเหี้ยมโหด พวกเขาทิ้งศพเหยื่อไว้ขู่อีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกสถานีต้องมีป้อมยามและทหารถือปืนป้องกันอย่างแน่นหนา เมื่อมาถึงริกา สถานีถัดไปเราจะเริ่มต้นจากบาร์ สถานีนี้เบื้องหน้าดูสะอาดและเจริญกว่าสถานี Exhibition ที่นี่มีบาร์สำหรับนั่งหย่อนใจ มีแสงไฟทั่วถึง สะอาด และทหารก็สวมเกราะรัดกุม แต่เบื้องหลังที่เป็นส่วนพักอาศัยของชาวบ้าน กลับทรุดโทรมและแออัดยิ่งกว่าบ้านของเรา ห้องของแต่ละคนเล็ก แคบ และเรียงกันเป็นแถบราวคอกหมู เท่านั้นยังไม่พอ สภาพแวดล้อมยังมืดจนมองไม่เห็น แทบไม่มีแสงส่องสว่าง บ่งบอกได้ว่าสถานที่นี้มีความเหลื่อมล้ำสูงโดยไม่ต้องเล่าในเนื้อเรื่อง และทหารของที่นี่เคร่งเครียดเย็นชาต่อประชาชนเป็นอย่างมาก ราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน สถานีมาร์เก็ตที่เป็นสถานีถัดไป เราจะได้รับการต้อนรับจากทหารที่ทำตัวได้น่าสงสัยว่าเป็นทหารหรือแก๊งโจรกันแน่ และสมกับชื่อมาร์เก็ตที่นี่มีตลาดขนาดใหญ่ขายสินค้าหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ พืชผล อาวุธ เฟอร์นิเจอร์ สัตว์เลี้ยง เมื่อผ่านมาร์เก็ตมาได้ เราจะได้ขึ้นมาเห็นความรกร้างของผิวโลกอย่างแจ่มแจ้ง ที่นี่เป็นที่ที่เหล่าสัตว์กลายพันธุ์ใช้ชีวิต มนุษย์ที่ขึ้นมาส่วนใหญ่ตาย อาคารบ้านเรือนเหลือเพียงซากปรักหักพัง ทุกที่มีแต่ฝุ่นเถ้าและหิมะ แม่น้ำปนเปื้อนจนอันตราย ลำพังแค่เข้าไปใกล้ เครื่องตรวจจับรังสีก็ส่งเสียงเตือน ไม่ต้องพูดถึงการลงไปเล่นในน้ำเลย บางสถานีก็ไม่ได้เป็นแหล่งชุมชน หรืออาจจะเคยเป็นแต่ถูกทำลายไปแล้ว อย่างเช่นสถานีดรายที่ปกครองโดยกลุ่มโจร ที่นี่ไม่มีชาวบ้านอยู่ มีเพียงกลุ่มโจรใช้ที่นี่เป็นที่ซ่องสุม หรือสถานีเคิร์สต์ถูกสัตว์กลายพันธุ์โจมตีจนไม่เหลืออะไร นอกจากผู้รอดชีวิตเพียงหยิบมือ นอกจากต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายแล้ว อาร์ทิโอมยังตกอยู่ท่ามกลางความอันตรายของมนุษย์ หรือก็คือภาวะสงครามที่มนุษย์ฆ่าฟันกันเองอีกด้วย สถานีอาร์มอรีเป็นสถานที่ที่ผลิตอาวุธแทบทุกชิ้นใน Metro เพราะพื้นที่เหนือสถานีนี้คือคลังแสงหลังสงครามนิวเคลียร์ปะทุ คนงานข้างบนจึงลงมาตั้งรกรากอยู่ข้างล่าง แม้ว่าสถานีนี้จะเป็นรัฐอิสระ แต่ก็ถูกควบคุมโดยกลุ่ม Red Line ที่ในปัจจุบันทำสงครามกับกลุ่มไรช์ที่ 4 ทำให้ที่นี่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เกมไม่ได้บอกว่า อุดมการณ์ทั้งสองฝั่งสืบทอดมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 หรือไม่ แต่ที่แน่ๆคือ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ยังคงเกิดขึ้น แม้ว่าโลกจะไม่เหลืออะไรแล้วก็ตาม ผู้คนยังคงเข่นฆ่ากันเอง แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากแค้นแสนเข็ญที่สุด แต่อาร์เทียมไม่ได้มีธุระกับสงครามครั้งนี้ เขาไม่ได้อยู่ฝั่งไหนของสงคราม เขามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือเตือนให้สถานีโพลิสรู้ถึงภัยครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ การมีอยู่ของมนุษย์กลายพันธุ์ในนาม The Dark Ones และการโจมตีไม่หยุดไม่หย่อนของเหล่าสัตว์กลายพันธุ์กระหายเลือด มีคนหลายกลุ่มได้รับผลกระทบจากการโจมตีนี้มาแล้ว หลายต่อหลายคนต้องอพยพย้ายถิ่น พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องไปที่ไหน ได้แต่หวังว่าสถานีถัดไปจะปลอดภัยกว่านี้ เมื่อมาถึงโพลิส เราจะเห็นได้ว่าที่นี่มีอุปกรณ์ต่างๆ เพียบพร้อมกว่าสถานีอื่น สถานีนี้ใหญ่โตโอ่โถง พวกเขามีอาวุธที่ล้ำหน้ากว่า สวมเครื่องแบบที่รัดกุมกว่า มีน้ำมันและไฟฟ้าใช้ มีวิศวกร ช่าง และอื่นๆเพียบพร้อม ที่นี่เป็นดั่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใต้ดิน สุดท้าย แม้แต่โพลิสก็ไม่ยอมช่วยอาร์ทิโอมและพวกพ้อง พวกเขาจึงต้องหาทางจัดการเหล่า The Dark Ones กันเอง โดยการขึ้นไปบนผิวโลก เพื่อสั่งการให้เครื่องยิงมิสไซล์ที่ยังใช้งานได้ ยิงไปที่ชุมชนของ The Dark Ones เพื่อล้างบางมนุษย์ยุคใหม่ แม้ว่าตลอดการเดินทาง The Dark Ones จะพยายามติดต่อกับเรา เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติก็ตาม ในท้ายที่สุด เราจะเลือกได้ว่าจะจัดการกับปฏิบัติการครั้งนี้ยังไง ตอนจบจะถูกแบ่งออกเป็น2แบบ คือยิงขีปนาวุธแล้วประกาศสงครามกับเหล่า The Dark Ones หรือยกเลิกการยิงแล้วหาทางอยู่ร่วมกัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าภารกิจของอาร์ทิโอมคือการได้สำรวจผลกระทบของอาวุธนิวเคลียร์ตลอดการเดินทาง เราจะได้เห็นความล่มสลายของมนุษยชาติ ความอดอยากแร้นแค้น ความขัดแย้ง การแย่งชิงอำนาจ ความหดหู่ที่เกาะกุมอยู่ในบรรยากาศถูกสร้างขึ้นอย่างน่าหวาดหวั่น ตามสถานีต่างๆ เราจะได้ยินเสียงผู้คนพูดคุยกันตลอดเวลา บ้างก็ขอทาน บ้างก็พูดถึงการจากไปของคนในครอบครัว บ้างก็พูดว่าตนไม่ได้กินอาหารมากี่วันแล้ว ในขณะที่บางคนก็รวมกลุ่มกันร้องเพลงปลอบโยนตัวเอง สร้างแท่นบูชารำลึกของผู้จากไป พูดถึงความหวังที่จะได้กลับขึ้นไปใช้ชีวิตบนผิวโลกอีกครั้ง ชายคนหนึ่งพูดถึงความสิ้นหวังของมัน พวกเขาจะไม่มีทางได้ขึ้นไปใช้ชีวิตบนผิวโลกได้อีก ข้างบนนั้นล่มสลายแล้ว และวันหนึ่ง โลกใต้ดินก็จะล่มสลายไปด้วย พร้อมทั้งกล่าวอย่างอาลัยว่า โลกที่เราทำลายลงไป มันช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วภัยจากนิวเคลียร์แท้จริงแล้วน่ากลัวขนาดไหน นวนิยายและเกมนี้วาดภาพมันน่ากลัวจนเกินไปหรือเปล่า หลังจาก 6 กันยายน ปี 1945 ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกถูกทิ้งลงไปในเมืองฮิโรชิมา ลูกต่อมาถูกทิ้งลงไปในเมืองนางาซากิ ในวันนั้นเอง เราทุกคนรู้ว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพียงพริบตาเดียวที่ระเบิดแตะพื้นที่ฮิโรชิมา มีผู้เสียชีวิตราว 140,000 คน ส่วนนางาซากิ ระเบิดนิวเคลียร์ได้พรากชีวิตประชาชนราว 74,000 คน ด้วยแรงระเบิดที่มากเทียบเท่ากับระเบิด TNT 15,000 ตัน พื้นที่ของทั้งสองเมืองจึงมีอุณหภูมิสูงถึง 4,000 องศาเซลเซียส ก่อนฝนกัมมันตรังสีจะตกลงมาสร้างความเสียหายซ้ำ หลายต่อหลายคนเสียชีวิตโดยไม่เหลือแม้แต่ร่าง มีเพียงเงาจางๆตามสิ่งปลูกสร้าง เป็นหลักฐานว่าเคยมีคนอยู่ตรงนี้มาก่อนการระเบิด ผู้ที่รอดชีวิตจากการระเบิดก็ไม่ได้กลายเป็นอภิมนุษย์ ส่งกระแสจิตได้แบบในเกม พวกเขาเป็นมะเร็ง เป็นลูคีเมีย และโรคทางพันธุกรรมอีกมากมายจากการโดนรังสี การช่วยเหลือเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ เพราะการระเบิดทำลายเมืองไปทั้งเมือง นั่นหมายความว่าแม้แต่แพทย์ ทีมดับเพลิง หรือทีมกู้ชีพเองก็ถูกสังหารไปด้วย การระเบิดที่ฮิโรชิมาทำให้แพทย์ 90% เสียชีวิตและบาดเจ็บ โรงพยาบาล 42 ใน 45 แห่งถูกทำลาย กลุ่มคนที่เข้ามาในเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิหลังการระเบิดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย บางคนก็เสียชีวิตเพราะโดนรังสีมากเกินไป 5 ปีหลังการทิ้งระเบิด มีการพบว่าผู้รอดชีวิตครั้งนั้นป่วยเป็นโรคลูคีเมียเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ 10 ปีหลังการทิ้งระเบิด ผู้รอดชีวิตเริ่มป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์ มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด รวมถึงมะเร็งชนิดอื่นเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ ผู้หญิงคนไหนที่ตั้งท้องแล้วได้รับรังสีจากการทิ้งระเบิด มีความเสี่ยงสูงที่จะแท้งบุตรและเสียชีวิตพร้อมลูก หากไม่แท้ง ลูกที่เกิดมาก็จะมีความบกพร่องทางสติปัญญา เจริญเติบโตช้า และมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมากกว่าเด็กทั่วไป แม้ว่าผ่านมา 75 ปีแล้ว ผู้รอดชีวิตจากการระเบิดยังคงมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งสูงอยู่เช่นเดิม อันตรายของกัมมันตภาพรังสียังไม่จางหายไปจากชีวิตพวกเรา ในระยะยาว อาวุธนิวเคลียร์ยังทิ้งรังสีที่ฆ่าและทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่โดนรังสีอยู่อีก มันปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อม ทั้งดิน น้ำ และอากาศ และส่งผลเสียต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น รวมถึงโรคทางด้านพันธุกรรม ผลกระทบของมันไม่ได้มีผลเพียงในจุดที่ได้รับแรงระเบิด นักฟิสิกส์บางคนกล่าวว่า การทดลองอาวุธในชั้นบรรยากาศเองก็ก่อโรคทางรังสีให้กับผู้คน 2.4 ล้านคนทั่วโลก การทดลองอาวุธในชั้นบรรยากาศเองก็ก่อโรคทางรังสีให้กับผู้คน 2.4 ล้านคนทั่วโลก จากการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศ ช่วงปี 1945 ถึงปี 1980 การใช้อาวุธนิวเคลียร์เพียงไม่ถึง 1% ของที่มีมาทั้งหมดบนโลก ก็รุนแรงมากพอที่จะทำลายสภาพภูมิอากาศของโลก ทำลายสิ่งแวดล้อมจนทิ้งให้คนถึง 2,000 ล้านคน ประสบสภาวะอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา หรือที่เรียกว่า nuclear famine หากใช้อาวุธนิวเคลียร์มากถึง 1,000 ลูก จะทำให้โลกอยู่ในภาวะ nuclear winter หรือฤดูหนาวนิวเคลียร์ ฤดูหนาวที่เกิดขึ้นหลังจากเพลิงนิวเคลียร์ผลาญเมืองต่างๆทั่วโลก จนเขม่าวควันพุ่งขึ้นสูงถึงชั้นบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ และควันเหล่านั้นจะลอยปกคลุมจนแสงแดดส่องมาไม่ถึงผิวโลก นั่นทำให้ผิวโลกสูญเสียความอบอุ่นไป ทำให้พืชผลล้มตาย เกิดเป็นภาวะอดอยาก หากกลุ่มควันเหล่านี้บดบังแสงอาทิตย์ในหลากหลายสัปดาห์ อุณหภูมิผิวโลกจะสามารถดิ่งลงไปได้ 11-22 องศาเซลเซียส โลกจะตกอยู่ในภาวะกึ่งมืดและหนาวเย็น บวกกับปริมาณรังสีจากการระเบิดนิวเคลียร์ จะยิ่งทำให้พืชผลไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ และทำให้พืชและสัตว์บนโลกตายลง ภาวะหนาวจัด กัมมันตภาพรังสี การที่ระบบอุตสาหกรรม การแพทย์ ระบบขนส่งและโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงปริมาณอาหารและพืชผลถูกทำลาย ย่อมนำไปสู่ความอดตาย และความล่มสลายของมนุษยชาติ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นเพียงสิ่งที่นักฟิสิกส์คำนวณเอาไว้ และตัวเลขยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าแม่นยำเพียงใด แต่ทฤษฎีเหล่านี้ก็ไม่ได้ไม่มีเหตุผลเสียทีเดียว ผลการใช้ระเบิด2ลูกแรกกับผู้บริสุทธิ์ยังคงเป็นบาดแผลสำคัญของมนุษยชาติ ที่ทำกันกับเพื่อนร่วมโลก มันฆ่าชีวิตเหยื่อโดยตรง ฝากโรคร้ายให้กับผู้รอดชีวิต ส่งต่อโรคเหล่านั้นทางพันธุกรรมให้ลูกหลานของพวกเขาเสี่ยงจะป่วยไข้ ทำลายเมืองทั้งเมือง ระบบสาธารณูปโภค ระบบเศรษฐกิจ รวมถึงความน่าอาศัยของเมืองไปจนสิ้น พวกเขาต้องใช้เวลาหลายทศวรรษในการสร้างความเชื่อใจให้ประชาชนกล้าเข้ามาอาศัย ให้นักท่องเที่ยวกล้าเข้ามาแวะเวียน และทุกๆปี พวกเขาก็ออกมารำลึกถึงเหยื่อนับแสนที่เสียชีวิตไป พร้อมทั้งเรียกร้องให้ปลดระวางอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมด ก่อนที่มนุษยชาติจะไปถึงจุดที่ไม่อาจหวนคืน หรือมนุษยชาติอาจก้าวไปสู่จุดที่ไม่อาจหวนคืนไปแล้วก็ได้ เมื่อประเทศมหาอำนาจต่างพากันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ตั้งแต่สงครามครั้งที่2จบลง โลกก็ตกอยู่ในภาวะตึงเครียดของสงครามเย็น ทุกคนล้วนกลัวว่าจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง ทุกครั้งที่มีการขัดแย้งกันของประเทศมหาอำนาจ ก็จะมีการขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์อยู่เสมอ เพื่อที่จะเป็นการป้องปรามอีกฝ่ายทางยุทธศาสตร์แบบทหาร แต่มันก็ทำลายความหวังที่จะเห็นโลกอันสันติสุขไปทุกครั้ง นับวันเราก็ยิ่งห่างไกลจากความปลอดภัยทางชีวิต เมื่อปัจจุบันมีการสร้างหัวรบนิวเคลียร์สะสมมากนับหมื่นลูก มากเพียงพอที่จะทำลายล้างโลกครั้งแล้วครั้งเล่า ในเกม Metro 2033 เราได้เห็นชีวิตเพียงตามสถานีรถไฟใต้ดินที่ผู้คนอพยพถิ่นฐานลงมา และขึ้นไปสัมผัสเพียงบางจุดของเมืองหลวงของรัสเซีย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกในเกม ระเบิดนิวเคลียร์ทำลายทุกประเทศบนโลกไม่มีเว้น โลกถึงคราวล่มสลายอย่างแท้จริง แม้ว่าผ่านมาถึง2ทศวรรษแล้ว แต่มนุษย์ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปใช้ชีวิตแบบเก่าบนผิวโลกได้ เราอาจเห็นความสิ้นหวังของผู้คนที่บาดเจ็บจากการต่อสู้กับสัตว์ร้าย แต่เรายังไม่เห็นว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ใครในเมืองบ้างที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง ลูคีเมีย หรือแม้แต่โรคทางพันธุกรรมที่มีผลต่อสมอง เพราะพวกเขาคือผู้เหลือรอดที่ไม่เคยแม้แต่จะขึ้นไปรับแสงอาทิตย์ และในสภาวะกันดารของโลกใต้ดิน ผู้ที่ร่างกายไม่แข็งแรงพออาจไม่สามารถมีชีวิตรอดได้เกินปี พวกเขาไม่มีโรงพยาบาลที่จะรักษาโรคมะเร็ง หรือโรคที่ซับซ้อนอะไรได้ ชีวิตของพวกเขาจึงมีเพียงความหวังเล็กๆ ให้ข้ามผ่านช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดของมนุษยชาติ แต่ไม่มีอะไรต่อยอดความหวังเหล่านั้นได้เลย แม้ว่าสงครามจะทำลายชีวิตของพวกเขามาขนาดนี้ แต่สุดท้าย โลกใต้ดินเองก็ยังคงก่อสงครามแข่งแย่งทรัพยากร สงครามอุดมการณ์ และยังเข่นฆ่ากันเช่นเดิม ราวกับว่าเราตกต่ำลง แต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากโลกข้างบนเลยแม้แต่น้อย และตอนจบของเกมก็ทำหน้าที่เป็นมาตรวัดมนุษยธรรมของผู้เล่น ว่าหลังจากที่เราได้เห็นการดิ้นรนมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ในจุดสิ้นสุดของโลกแล้ว เราจะยังทำสงครามกับ The Dark Ones ต่อหรือไม่ เราเรียนรู้มากขนาดไหนกับผลพวงของสงคราม ชีวิตปกติสุขที่ตัวละครในเกมถูกริบไป ช่วยให้เราได้ทำงานอะไรกับจิตใจเราบ้างหรือไม่ อย่างที่ตัวเกมได้ตระหนักถึงผลพวงอันน่ากลัวของมัน และโค้ดคำพูดของ H.G. Wells นักเขียนนวนิยายไซไฟชื่อดังในตอนจบว่า หากเราไม่จบสงคราม สงครามจะเป็นจุดจบของเรา